เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสมาร์ทโฟนตัวท็อปสุดของ Google นะครับ นั่นก็คือ Pixel 6 นั่นเอง รอบนี้มาพร้อมกับ Android 12 ชิปเซ็ตพัฒนาขึ้นเองอย่าง Tensor และพลังกล้องที่มาพร้อมกับฟีเจอร์สุดล้ำด้วยพลังของ AI Google ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนนะครับ Pixel 6 และ Pixel 6 Pro นะครับ Pixel Launch Event นะครับผม ในเรื่องของสเปคหน้าตาแล้วก็ดีไซน์นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ เพราะว่า Google เป็นคนปล่อยออกมาเอง ซึ่งไฮไลท์ของงานนะครับ นอกจากสมาร์ทโฟนแล้วจะเป็นเรื่องของตัวชิป Tensor นะครับที่ Google พัฒนาขึ้นมา โดยรอบนี้นะครับก็จับเอาเรื่องของ AI และก็ Machine Learning ทุกสิ่งอย่างมาฝังไว้บนชิปเซตตัวนี้และทาง Google ก็ได้ชูว่าสมาร์ทโฟนของ Pixel นะครับเป็นครั้งแรกของการที่ดึงเอา AI มานำการใช้งาน ไม่ใช่เรื่องของ CPU กล้องหรือว่าสเปคแต่อย่างใด เป็น AI ล้วนๆ นั่นทำให้การทำงานของตัวเครื่องอย่าง Pixel นะครับสามารถประมวลผลในเรื่องของการใช้ voice recognition การแปลภาษา Google Translate หรือแม้แต่การพิมพ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะทุกอย่างนั้นถูกประมวลผลขึ้นมาบนตัวเครื่องของ Pixel และชิป Tensor นั่นเอง แต่ไฮไลท์หลักๆที่หลายคนรอคอยกันก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวกล้องครับ เพราะ Pixel นะครับเป็นผู้เริ่มต้นการประมวลผลภาพถ่ายหรือว่า Computational Photography ซึ่งฟีเจอร์กล้องที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับใน Pixel 6 ก็คือเรื่องของ Magic Eraser ที่สามารถจะลบทุกสิ่งอย่างในภาพที่เราไม่ต้องการออกไปได้ และไม่ได้เป็นแค่ภาพที่เพิ่งถ่ายเท่านั้น แต่ภาพต่างๆที่เคยถ่ายมาก่อนหน้านี้ที่เก็บไว้ใน Google Photo ก็จะถูกประมวลผลแล้วก็สามารถไล่ย้อนกลับไปลบสิ่งที่รกตาหรือว่าสิ่งที่เป็น Photo Bomb ออกไปได้ครับฟีเจอร์ Motion Mode ครับก็คือการเปลี่ยนให้ภาพที่ดูแข็งทื่อนิ่ง มีความเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราถ่ายภาพกับรถไฟ และปรากฏว่ารถไฟมันดูนิ่งๆ ไม่ขยับ มันก็ดูไม่สวยครับ Motion Mode จะช่วยเปลี่ยน background หรือว่าสิ่งที่อยู่ในภาพนั้นให้มีความเคลื่อนไหวได้นะครับ หรือแม้แต่ภาพนักปั่นจักรยานที่แข่งอยู่ในลานนะครับ เราใช้ shutter speed เร็วในการถ่ายเนี่ยทำให้ภาพมัน freeze เหมือนกับภาพนิ่ง แต่ว่าตัว Motion Mode สามารถทำให้ล้อมันหมุน และฉากหลังมีการเคลื่อนไหวได้ ใครที่เจอปัญหาครับถ่ายภาพคนถ่ายภาพเด็กๆ ลูกหลานที่วิ่งเล่น หรือว่าบางครั้งแสงน้อยเกินไปมีการเคลื่อนไหวทำให้หน้าเบลอนะครับฟีเจอร์อย่าง Face Unblur นะครับจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ เพราะว่าในการถ่ายภาพมันจะมีการใช้เซ็นเซอร์จากกล้องหลักและ ultra wide หลังจากนั้นก็จะเอาตัวภาพมาซ้อนกันนะครับแล้วก็เลือกเอาส่วนที่คมชัดมาใช้ในการปรับแต่งทำให้ภาพสุดท้ายที่ได้ออกมานั้นน่าจะมีการเบลอครับอีกหนึ่งไฮไลท์ฟีเจอร์ก็คือ Real Tone นะครับก็คือการถ่ายภาพที่ได้โทนสีผิว ตรงกับผิวของเรานั่นเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับในเรื่องของกล้องถ่ายภาพการเก็บแสง หรือว่าแม้แต่ Database ของภาพถ่ายบุคคลเนี่ยก็จะเน้นที่คนผิวขาวเป็นหลัก ฟีเจอร์ Real Tone ก็จะเป็นการไปเก็บ Database ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โดยช่างภาพไปถ่ายภาพคนผิวสีมารวมกันนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาให้ตัวของ Machine เนี่ยมีการเรียนรู้ทำให้ภาพถ่ายของคนผิวสีตอนนี้ครับจะไม่มีอาการที่แบบว่าภาพมันมีสีเพี้ยน white balance เปลี่ยน มีความสว่างหรือมืดเกินไป เมื่อใช้ Pixel 6 ถ่ายภาพออกมาครับ ก็จะได้สีผิวที่ตรงกับความเป็นจริง white balance ถูกต้อง นั่นคือความสามารถของฟีเจอร์ Real Tone ครับ ส่วนความเทพด้านอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกโหมด Panorama Night Sight Top Shot Portrait Mode Portrait Light นะครับ ก็ยังมีอยู่ครบหมดอ้ออย่างหนึ่งคือตัวของฟีเจอร์ Super Res Zoom นะครับ ก็สามารถถ่ายภาพที่ซูมไกลขึ้นได้นะครับ โดยที่ตัว AI จะมาช่วยประมวลผลทำให้ภาพที่ซูมไปนั้นมันคมชัดขึ้น ส่วนในโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ เราทราบอยู่แล้วว่ากล้องภาพนิ่ง Pixel นั้นให้สีสัน Dynamic Range ที่สวยงาม ด้วยพลังของ Computational Photography นะครับ แต่การจะทำแบบเดียวกันกับวิดีโอไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แต่ว่าด้วยพลังของตัวชิป Tensor นะครับทำให้ทาง Google เนี่ยสามารถประมวลผลวิดีโอนะครับถ่ายมาเป็นแบบ HDR และนำมาซ้อนกันได้ เรียกว่าเป็นความสามารถของตัว HDR Net ทำให้ฟุตวิดีโอที่ถ่ายออกมาจาก Pixel 6 นะครับ สามารถเก็บรายละเอียดและ detail ได้มากขึ้น เรียกว่าได้สีสันและความคมชัดใกล้เคียงกับภาพนิ่งของ Pixel มากที่สุดนะครับ ซึ่งตัว HDR Net นะครับยังรองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ความละเอียดระดับ 4K และ 60 เฟรมต่อวินาที ส่วนสเปคของ Pixel 6 นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอ 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ Refresh Rate สูงสุดที่ 90 Hz ใช้กระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass Victus Chipset Tensor มาพร้อมกับ RAM 8 GB และก็ ROM นะครับ มีให้เลือก 2 ไซส์คือ 128 กับ 256 เป็น UFS 3.1 เรื่องความปลอดภัยก็มีชิป Titan M นะครับผมแล้วก็มี Security Core พร้อมกับระบบสแกนนิ้วใต้หน้าจอ แบตเตอรี่ความจุ 4,614 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วที่ 30 วัตต์ครับ แล้วก็ชาร์จเร็วผ่านระบบไร้สายที่ 21 วัตต์ ส่วนตัวชุดกล้องนะครับ กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ชุดกล้องหลัง 2 ตัวนะครับ เซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มี ultra wide 12 ล้านพิกเซล ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ พร้อมกับไมโครโฟน 3 ตัว Pixel 6 มีเลือก 3 สีนะครับ คือ Sawdust Foam ที่เป็นสีฟ้าๆเขียวๆนะครับผม ส่วน Kinda Coral ครับก็จะเป็นสีส้มๆครีมๆ Stormy Black ก็จะเป็นสีดำกับสีเทา ส่วน Pixel 6 Pro นะครับ ตัวท็อปสุดเนี่ยก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น QHD Plus แล้วก็ refresh rate สูงสุดที่ 120 Hz ใช้กระจกหน้าจอเป็น Gorilla Glass Victus เช่นเดียวกันนะครับ ชิปเซ็ต Tensor นะครับ มาพร้อมกับ Titan M Security แล้วก็ Secure Core นะครับผมพร้อมกับสแกนนิ้วใต้หน้าจอ RAM 12 GB นะครับ แล้วก็หน่วยความจำภายในก็มีตั้งแต่ 128 26 ถึง 512 เป็น UFS 3.1 ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 กับ 3 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ 30 วัตต์ ถ้าเกิดเป็นการชาร์จไร้สายก็ 23 วัตต์ กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 11 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนชุดกล้องหลังบน Camera Bar ของ Pixel 6 Pro นั้นจะมี 3 เซ็นเซอร์ด้วยกัน เซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็มี Telephoto นะครับ Optical Zoom 4 เท่าที่ 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ไมโครโฟน 3 ตัวเช่นเดียวกัน ส่วนสีที่พีเลือกนะครับ ก็มี 3 สีแต่จะเป็นคนละเฉดกันนะครับ มีตัวของ Stormy Black ที่เหมือนกัน แต่อีก 2 สีนะครับจะเป็นสีขาว Cloudy White นะครับผม แล้วก็ Sota Sunny ที่เป็นสีออกเหมือนกับแสงแดดนะครับ บางๆ อ่อนๆ สีส้มๆ เหลืองๆ โดยราคาของ Pixel 6 นะครับ อยู่ที่ 599 เหรียญนะครับ คำนวณออกมาก็ประมาณ 20,000 ต้นๆ ถ้าบวกภาษีก็น่าจะไม่เกิน 20,000 กลางนะครับ ส่วน Pixel 6 Pro นะครับ เปิดมาที่ 899 เหรียญนะครับ คำนวณออกมาแล้วนะครับ รวมภาษีก็น่าจะประมาณ 30,000 ต้นๆ เช่นเดียวกันครับ ถือว่ารอบนี้ราคาไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งที่ทาง droidsans ครับก็พยายามจะรีบหามาให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อทำการ unbox แล้วก็รีวิวชมกันนะครับว่า Pixel 6 นั้นที่มาพร้อมกับชิป Tensor มันเจ๋งสมที่ Google เขาโปรโมทเอาไว้หรือเปล่านะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์กล้องต่างๆ ที่มา demo นะครับจะเทพเหมือนกับที่โชว์ในงานเปิดตัวหรือเปล่า เดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับ อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ